สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิว เครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Samsung นะครับ เป็น Samsung Bluray Disc BD-E ห้าห้าศูนย์ศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับผมใช้กล้อง action ถ่ายนะครับคุณผู้ชมครับ มันก็จะเป็นเลนนูนๆเลนกว้างแบบนี้นะครับ เนื่องจากสะดวกดีนะครับ ผมใช้เจ้า กล้อง Olympus Action นะครับ ที จี Tracking นะครับในการถ่ายรีวิววันนี้ไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ภาพก็จะแปลกๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นการรีวิวเป็นการทดสอบให้ดูนะครับว่าเครื่องใช้งานได้ปกติอ่านไฟล์ได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Samsung รุ่น BD-E ห้าห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ เจ้าเครื่องเล่น Blu-ray Disc ตัวนี้เป็นเครื่องเล่น Blu-ray Disc สาม ดี นะครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับนี่ครับโลโก้ สาม ดี นะครับ Samsung Bluray สาม ดี นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งเสียบ ยู เอส บี ดูภาพยนตร์ดูไฟล์ภาพยนตร์ใน External Hard Disk ได้มีรีโมทนะครับมาดูทางด้านหลังนะครับว่ามีช่องต่ออะไรกันบ้างนะครับ ช่องต่อทางด้านหลังนะครับก็เริ่มต้นด้วยสายแลนสำหรับต่ออินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อเข้าไปดูคอนเทนต์ต่างๆแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับช่องที่สองช่องที่สามก็เป็นช่อง Coaxial นะครับคุณผู้ชมครับ Coaxial ให้สัญญาณเสียง Digital Out นะครับเป็นสัญญาณเสียงอย่างเดียวนะครับ ถอดรหัสเสียง ดี ที เอส ห้าจุดหนึ่ง หรือว่า Dolby Digital นะครับผ่านช่อง Coaxial ตัวนี้แหละครับในส่วนของช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องนี้นะครับก็ให้สัญญาณภาพและเสียงนะครับเป็น Digital Out เช่นกันแต่มาทั้งสัญญาณภาพ และเสียงนะครับ Dolby Digital ดี ที เอส ห้าจุดหนึ่ง ก็ออกช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับมาดูโลโก้นะครับนี่คือ เครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Samsung รุ่น BD-E ห้าห้าศูนย์ศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะเอาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับเสียบเข้าไปนะครับ Connect เข้าไปเลยนะครับอ่านี่ครับ วิธีการเสียบก็ทำแบบนี้แหละครับนี่เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ ปึ๊บอ่าดันเข้าไปให้สุดนะครับอ่าก็เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วผมก็จะทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับใช้รีโมทเปิดหรือจะเปิดจากปุ่มนี้ก็ได้นะครับแต่สะดวกแล้วแต่สะดวกนะครับใช้รีโมทก็จะสะดวกกว่านิดหนึ่งนะครับ อ่าเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมามีโลโก้คำว่าโหลดขึ้นมานะครับหน้าจอก็จะเป็นอย่างงู้นนะครับอ่าวันนี้รีวิวกับทีวีจอยักษ์นะครับหกสิบนิ้วนะครับ แอล จี สาม ดี นะครับเป็นทีวี สาม ดี นะครับตัวนี้ก็เป็น Blu-ray Disc สาม ดี นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรามีอุปกรณ์ครบแบบนี้นะครับแผ่น สาม ดี จอทีวี สาม ดี Blu-ray สาม ดี แบบนี้ก็ แล้วก็แว่นตาสามมิติดูภาพลอยออกมานอกจอได้แน่นอนครับนนแล้วครับเปิดมาแล้วครับคุณผู้ชม อันดับแรกผมจะเสียบฮาร์ดดิสก์นะครับเป็น external hard disk ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับว่าอ่านไฟล์จาก ยู เอส บี เนี่ย external hard disk ตัวนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปนะครับ อ่าเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ ปึ๊บอ่าเสียบเข้าไปให้แน่นๆนะครับเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็รอสักครู่นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็รอนะครับนี่มีไฟกระพริบกระพริบสัญลักษณ์กระพริบแบบนี้นี่ครับ แล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับที่หน้าจอนะครับคุณผู้ชมหน้าจอมันจะมีสัญลักษณ์ของ ยู เอส บี ขึ้นมาแบบนั้นให้เรากดปุ่ม Enter นะครับที่ รีโมทได้เลยนะครับกดปุ่ม Enter ตรงนี้นะครับดูที่หน้าจอไปพร้อมกันปึ๊บ อ่าเมื่อขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับก็มันจะมีวิดีโอ photo music ให้เรากดที่วิดีโอได้เลยนะครับเนื่องจากเราจะดูไฟล์นะครับแล้วผมก็จะมาที่ โฟลเดอร์ที่ผมเก็บไฟล์ภาพยนตร์ไว้นะครับคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะไฟล์ที่ผมเก็บไว้ทดสอบดูนะครับอ่ะ ผมเปิดภาพยนตร์เรื่อง Fast นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นไฟล์ภาพยนตร์ตัวอย่างที่ผมเซฟไว้นะครับอันนี้เล่นจาก external hard disk ตัวนี้นะครับ นี่แหละครับกล่อง external hard disk ตัวนี้เสียบ ยู เอส บี เข้าไปอ่านี่ครับมาแล้วครับเล่นแล้ว นี่ครับเล่นแล้วครับ อ่าลองลองลองดูไฟล์อื่นๆดูบ้างนะครับอ่าเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวลองดูไฟล์ อื่นๆดูบ้างนะครับว่าเดี๋ยวมีไฟล์อะไรอีกเดี๋ยวผมจะดู อ่า อ่ะดู Fast เก้า นะทดสอบแล้วเดี๋ยวก็มานะครับคุณผู้ชมรอสักครู่ นะนี่ครับมาแล้วครับ แม่แจ่มทีเดียวครับ คุณผู้ชมจะเห็นเป็นจอโค้งๆมนๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับผมใช้กล้อง action นะครับในการรีวิวนะครับมันเป็นเลนส์วายเลนส์กว้างนะครับมันก็เลยจะเป็นภาพแบบนี้นะครับนี่ครับ ภาพเลนส์วายนะครับเลนส์กว้างนะครับ อันนี้เป็นการเล่นไฟล์จาก external hard disk ตัวสีแดงๆตัวนี้นะครับเสียบเข้าเครื่องไปนะครับ ก็ถือว่าแจ่มเอาละครับพอแล้วนะครับ อันนี้เล่นจากไฟล์นะครับเล่นจากไฟล์จากกล่อง อ่าเขาเรียกว่า hard disk นั่นเองนะครับเป็น external hard disk ที่เราเสียบเข้ามาเนี่ยมีสายเสียบเข้ามาอย่าง ยู เอส บี ตรงนี้อ่าทีนี้ ผมจะมาลองใส่แผ่นนะครับคุณผู้ชมครับเจ้าเครื่องเล่น Blu-ray Disc อ่ายี่ห้อ Samsung นะครับ Blu-ray สาม ดี ตัวนี้นะครับก็เล่นแผ่น ซี ดี Audio วี ซี ดี ดี วี ดี Blu-ray Disc Blu-ray Disc สาม ดี นะครับเล่นได้ทุกแผ่น แผ่นแรกที่ผมจะทดสอบเป็นแผ่น ซี ดี Audio ก่อนนะครับอ่ะ มาฟัง ซี ดี Audio กันนะครับคุณผู้ชมครับ ใส่แผ่นเข้าไปแล้วก็รอสักครู่นะครับเดี๋ยวถ้ามันเล่นมันก็จะมีเสียงเพลงดังขึ้นมานะครับ อ่านี่ครับ เล่นแล้วนะครับ อ่าผมจะกด next ไปเพลงที่สอง นี่ครับเล่นได้ปกตินะครับ อันนี้เพลงนะครับ อ่ามาเดี๋ยวทีนี้ก็มาลองแผ่น เอ็ม พี สาม ก็แล้วกันนะครับ วันนี้ Sisaket Channel จะลองให้ทุกท่านได้ฟังทุกแผ่นเลยครับ ที่มันสามารถเล่นได้นะครับ คุณผู้ชมครับ เครื่องเล่น Blu-ray Disc สาม ดี ตัวนี้นี่ครับโลโก้ สาม ดี นะครับ เป็นบลูเรย์สามมิตินั่นเอง ใส่แผ่นเข้าไปแล้วครับ มาดูกันนะครับคุณผู้ชมแหมวันนี้ใช้กล้อง action ในการรีวิวนะครับ ต้องขออภัยอ่ะขึ้นมา Data แบบนี้เป็นแผ่นก๊อปทั่วๆไปแล้วก็ Enter ได้เลยนะครับ ขึ้นมาแบบนี้ให้เลื่อนลงมาที่คำว่า Music นะครับ เนื่องจาก เอ็ม พี สาม เป็นเพลงก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเป็น Music นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับกำลังหาไฟล์อ่ะมาแล้วนะครับ นี่ครับไฟล์มาแล้ว ถ้าไฟล์เจอไฟล์แล้วก็กด Enter เพื่อเล่นเพลงได้เลยนะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวมันจะมีเพลงดังขึ้นมานะครับรอสักครู่นะครับ วันนี้ Sisaket Channel ทดสอบกล้อง action ตัวใหม่นะครับ ก็ใช้กล้อง action ตัวนี้ในการรีวิวเลยก็แล้วกันนะครับ คุณผู้ชมเป็นภาพเลนส์วายนะครับ มุมกว้างนี่ครับมาแล้วครับ นี่ครับ เล่นได้ปกตินะครับอ่ะพอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ครับอ่าทีนี้จะมาลองแผ่น วี ซี ดี นะครับอ่าแผ่น วี ซี ดี นะครับ วี ซี ดี สมัยก่อน ถ้าเป็นแผ่น วี ซี ดี หนังจบเรื่องหนึ่งจะต้องสองแผ่นนะครับ หลังจาก วี ซี ดี หมดยุคไปก็จะมาเป็น ดี วี ดี ที่แผ่นเดียวจบเรื่องเดียว ถ้าเป็น วี ซี ดี หนังเรื่องหนึ่งมันจะต้องมีสองแผ่นนะครับ ก็คือหน้าหนึ่งกับหน้าสองหรือหน้า A กับหน้า B นั่นเองนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ พอยุคหลังๆเป็นยุคของ ดี วี ดี นะครับ ภาพยนตร์หนึ่งเรื่องนะครับหนึ่งเรื่องหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเนี่ยสามารถจบได้ภายในแผ่นเดียวก็คือแผ่น ดี วี ดี นั่นเองเอามาแล้วครับนี่ครับ
น้องไม่ต้องเป็นห่วงพี่หรอกแม่จ๋าพี่กว้างที่ไหน
อ่าภาพยนตร์เรื่องอะไรครับผีกัดจะกัดตอบนี่ครับ
ข้าไม่ห่วงสักหน่อย
วีซีดี นะครับ
จะไม่ตกใจหรอกว่าข้าจะเป็นผี
ไม่ต้องตกใจแล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วย
อ่าเดี๋ยว stop อ่าทีนี้เราจะมาลองแผ่น ดี วี ดี กันนะครับ ที่ภาพยนตร์หนึ่งเรื่องจบได้ในแผ่นเดียวนะครับ ถ้าเป็น วี ซี ดี นะครับ วี ซี ดี มันจะต้องใช้สองแผ่นนะครับ ถึงจะจบเรื่องนะครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าเป็น วี ซี ดี สมัยก่อนหนังเรื่องหนึ่งแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นหน้า A กับหน้า B นะครับ ซี ดี เขาเรียกว่า วี ซี ดี นะครับอ่าต่อไปก็พัฒนามาเป็น ดี วี ดี ครับอ่า ดี วี ดี เนี่ยสามารถจบภาพยนตร์นะครับ แผ่น ดี วี ดี สามารถภาพยนตร์จบได้ในแผ่นเดียวเลยนะครับ ความยาวก็จะจุได้เยอะขึ้นนะครับ ภาพคมชัดขึ้นนะครับ ดี วี ดี ก่อนที่จะพัฒนามาเป็น Blu-ray Disc ในปัจจุบันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่อง Blu-ray Disc นะครับ อันนี้เป็น ดี วี ดี ก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับ อ่า ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ คุณผู้ชม แล้วก็กดได้เลยนะครับ กด play ได้เลยนะครับ คุณผู้ชม ก็ตอนนี้ก็กำลังเล่นอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เครื่องเล่น Blu-ray Disc ตัวนี้แหมอ่านได้ทุกแผ่นนะครับ แผ่นก๊อปก็อ่านได้นะครับคุณผู้ชมแผ่นก๊อปอ่านได้ แผ่นแท้อ่านได้ แล้วก็อ่านได้ทุกแผ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี ดี Audio วี ซี ดี ดี วี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ แหมอ่านได้ทุกแผ่นเลยครับโน่นแหละครับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่คือแผ่น ดี วี ดี นะครับ Sisaket Channel ทดสอบให้ ทุกท่านได้ดูได้ชมกันทุกแผ่นเลยนะครับ นี่มาแล้วครับ นี่ครับภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ อ่าสุดยอดเลยครับ นี่ครับ แหมสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ใช้เลนส์วายนะครับในการ รีวิววันนี้นะครับ ก็เลยดูจะแปลกๆไปนิดหนึ่งทุกทีจะใช้โทรศัพท์มือถือนี่แหละครับในการรีวิว ภาพมันก็จะเป็นโค้งเป็นเว้าแบบนี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ได้เกิดจากการเล่นแผ่นนะครับ เกิดจากกล้องนะครับ เป็นกล้องแอคชั่นนะครับคุณผู้ชมครับ แหมสุดยอดครับคุณผู้ชม อ่าทีนี้ ดี วี ดี ผ่านไปนะครับ ทีนี้ก็มาถึงคิวของ Blu-ray Disc แล้วครับ ทีนี้แผ่นความคมชัดในระดับ Full เอช ดี เลยนะครับ ของแท้เลยนะครับ ตัวนี้ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งศูนย์ อ่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นั่นเอง Jurassic World นะครับ แผ่นก๊อปตลาดนัดเลยครับคุณผู้ชมตัวนี้มาดูกันนะครับ สำหรับในส่วนของแผ่น Blu-ray Disc นะครับ จะให้ภาพคมชัดสูงกว่า แผ่น ดี วี ดี นะครับ อ่าอย่างเช่นมันพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ เป็นภาพยนตร์ก็ วี ซี ดี นะครับ พอพัฒนามาเป็น ดี วี ดี ดี วี ดี ก็คมชัดกว่า วี ซี ดี นะครับ หลังจาก ดี วี ดี ออกมาก็มีการพัฒนารูปแบบของ Blu-ray Disc นะครับ Blu-ray Disc ก็จะมีความคมชัดเหนือกว่า ดี วี ดี นั่นเองนะครับ Blu-ray Disc ก็พัฒนาขึ้นไปถึง สี่ เค แปด เค แล้วครับทุกวันนี้นะครับในสมัยปัจจุบัน แต่ที่ผมลองเนี่ยให้ลองแค่ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นั่นเองนะครับ ใส่แผ่นเข้าไปแล้วนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ เนื่องจากว่า แผ่น Blu-ray Disc นั้นนั้นความคมชัดมันสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นความจุมันจะเยอะนะครับ ยี่สิบห้า กิก หรือบางเรื่องถึง ห้าสิบ กิกเลยก็มีนะครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ บางเรื่องเนี่ยความจุแผ่นหนึ่งใน ห้าสิบ กิกเลยทีเดียวนะครับ ห้าสิบ กิกะไบต์นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมก็คิดดูนะครับว่ามันจะหนักขนาดไหนนะครับ เพราะว่ามันชัดสูง แล้วก็ระบบเสียงที่เขาอัดบันทึกลงไปเนี่ยบางทีเป็นระบบ ดี ที เอส ห้าจุดหนึ่ง แบบนี้นะครับ หรือว่า Dolby Digital ที่มันเป็น True Master เอช ดี แบบนี้เสียงมัน ยิ่งเสียงให้รายละเอียดมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งใช้พื้นที่เยอะนะครับ ภาพก็เช่นกันนะครับ ภาพหนังภาพไฟล์ภาพยนตร์เนี่ย ถ้าความคมชัด สูงสูงนะครับ แน่นอนมันก็ต้องกินพื้นที่เยอะนะครับ นี่ครับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ อ่าก็จะ กดเมนูภาษาอังกฤษให้เลยก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับกำลังทดสอบนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง อ่า Jurassic World นะครับก็เป็น Blu-ray Disc นะครับคุณผู้ชมตัวนี้เป็น Blu-ray สาม ดี นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองแผ่น สาม ดี ให้ดูนะครับนี่ตัวนี้แผ่น สาม ดี เลยนะครับแต่ว่าแผ่นที่ลองณเวลานี้ยังไม่ใช่ สาม ดี นะครับแต่แผ่น สาม ดี อยู่นี่นะครับแผ่น สาม ดี ตัวนี้อันนี้เป็นแผ่น Blu-ray ธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับ ก็รอดูนะครับว่าความคมชัดจะขนาดไหนนะครับแผ่น Blu-ray Disc นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับกรุณา รอสักครู่ครับมาแล้วครับนี่นะครับโลโก้ของแผ่น Blu-ray ขึ้นมาแล้วแน่นอนครับความคมชัดแจ่มสว่างอยู่แล้วครับนี่ครับ มาดูความแจ่มความสว่างของเจ้า Blu-ray Disc นะครับแผ่นนี้นะครับ Blu-ray Disc อ่า Samsung นะครับ Samsung Bluray สาม ดี หรือว่า Samsung Bluray สามมิตินะครับคุณผู้ชมมีสัญลักษณ์ สาม ดี แบบนี้คือเป็นเครื่องเล่นที่รองรับระบบสามมิตินะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ จอทีวีผมก็เป็นทีวี สาม ดี นะครับตัวนี้หกสิบนิ้ว สาม ดี ของ แอล จี นะครับทีวีของผม ให้สังเกตเลยนะครับถ้าเป็นทีวี สาม ดี มานะครับถ้าเป็นรีโมทมากับตัวมันนะครับมันจะมีคำว่า อ่า สาม ดี อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับนี่ครับรีโมท อ่ารีโมท สาม ดี เห็นไหมครับนี่นิ้วที่ผมชี้นี่ครับในรีโมทมันจะมี สาม ดี ตรงนี้เพราะว่าเราสามารถปรับให้มันเป็น สาม ดี หรือ สาม ดี on สาม ดี off ได้นะครับก็ตรงนี้นะครับนี่ครับทีวีผม แอล จี หกสิบนิ้วนะครับเป็นทีวี สาม ดี นะครับตัวนี้ แหม่สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่ครับดูความแจ่มความสว่างครับคุณผู้ชม สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมแหม่
While year-over-year revenue continues to climb, operating costs are higher than
สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับเอาละครับ
And shareholder.
ทีนี้เราก็มาดูแผ่น สาม ดี กันเลยนะครับแผ่นสามมิตินะครับแต่ผมไม่ได้เอาแว่นตาออกมานะครับแว่นตาเก็บไว้อยู่ในโน่นแหละครับอยู่ในเก๊โน่นแต่ว่าผมจะให้ทุกท่านดูเฉยๆนะครับว่าการใส่แผ่น Blu-ray สาม ดี แบบนี้เข้าไปนะครับนี่แผ่นเลข สาม ดี เข้าไปยังเครื่องเล่น Blu-ray สาม ดี แบบนี้แล้วก็ออกสู่จอทีวี สาม ดี แบบนั้นนะครับ ภาพ สาม ดี มันจะต้องเป็นเขาเรียกอะไรเป็นภาพซ้อนๆนะครับ เป็นภาพซ้อนๆแต่เราเมื่อเราสวมแว่นตาเข้าไปแล้วภาพซ้อนมันก็จะหายไปนะครับมันก็จะกลายเป็นภาพลอยออกมานะครับคุณผู้ชมครับอ่ะนี่แผ่น สาม ดี นะครับเห็นไหมครับสังเกตเลขสามแล้วก็ตัว D นะครับอ่ะ ใส่แผ่นเข้าไปแล้วครับคุณผู้ชมครับแผ่น Blu-ray สาม ดี เครื่องเล่น สาม ดี ครบองค์ประกอบนะครับอันนี้ หมายความว่าเครื่องเล่นก็เป็นเครื่องเล่น Blu-ray สาม ดี แผ่นก็เป็นแผ่น Blu-ray สาม ดี จอทีวีก็เป็นจอทีวี สาม ดี นะครับแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับอ่าเมื่อใส่นี่ครับมันขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับมันจะเตือนขึ้นมาว่า สาม ดี เลยนะครับแผ่นนี้เมื่อใส่เข้าไป ภาพมันก็จะเป็น ภาพเบลอๆนะครับเป็นเป็นฉากเป็นเบลอๆนะครับ เนื่องจากว่าเป็น สาม ดี แต่เมื่อเราสวมแว่นตาเข้าไปภาพ สาม ดี มันก็จะหายไปนะครับเออ ภาพเบลอๆก็จะหายไปเป็นภาพลอยออกมานอกจอนะครับ เมื่อเราไม่ต้องการเล่นในโหมด สาม ดี เราก็กดตรงนี้ได้นะครับในรีโมทมีคำว่า สาม ดี ตรงนี้กดเข้าไปมันก็จะเป็น สาม ดี off นะครับนี่ครับผมจะลองกดให้ดูนะครับ เมื่อเรากดปุ๊บเข้าไปครับนี่ครับ สาม ดี off อันนี้เป็นโหมด สอง ดี แล้วนะครับ ก็ดูเป็นภาพปกติทั่วๆไปเหมือน ทีวีทั่วๆไปที่ไม่ใช่ทีวี สาม ดี นะครับ เหมือนทีวีที่ไม่ใช่ สาม มิตินะครับคุณผู้ชมครับ แต่ถึงแม้ว่าแผ่น สาม ดี ก็จริง แต่เขาก็ทำมาเป็น สอง ระบบไว้นะครับ ให้เรา เปิด สาม ดี ได้ แต่มันจะเป็น auto เลยนะครับ ถ้าเครื่องเซตไว้ที่ สาม ดี auto นะครับ มันก็จะเป็น สาม ดี auto ออกมาเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เซตก็กดปรับเอาในนี้ได้นะครับคุณผู้ชม แต่เครื่องเล่น Blu-ray โดยส่วนใหญ่จะเป็น สาม ดี auto นะครับ เมื่อใส่แผ่น สาม ดี เข้าไป มันก็จะขึ้น สาม ดี นะครับอ้าวเดี๋ยวผมจะเปิด สาม ดี ครับ นี่ครับ มันขึ้นคำว่า สาม ดี is on นะครับ ทรี ดี is on ก็ดูคุณผู้ชมสังเกตตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือจะเป็นซ้อนๆกันแบบนี้นะครับ
Balancing act.
อ่า นี่ครับดูนกก็ได้ครับ นกมันก็จะเป็นหลายๆตัวซ้อนกันนะครับ คุณผู้ชม เนื่องจากมันเป็นภาพ สาม มิตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดที่รีโมทปิดปิด สาม ดี นะครับ สาม ดี off ปึ๊บ อ่า นี่ สาม ดี off เห็นไหมครับ นกก็จะไม่มีภาพซ้อนแล้วนะครับ ก็จะเป็นภาพใสปิ๊งเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับวันนี้ครับ Sisaket Channel ทำการทดสอบเครื่องเล่นบลูเรย์ สาม ดี ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ คุณผู้ชมครับ เครื่องเล่นบลูเรย์ดิส สาม ดี ยี่ห้อ Samsung นะครับ เป็น Samsung Bluray BD-E ห้าห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นเครื่องเล่น สาม มิตินะครับ บลูเรย์ สาม ดี นะครับ เล่นแผ่น สาม ดี ได้แน่นอนนะครับ นี่ผมเปิดให้ดูเลย กด สาม ดี on ขึ้นมาครับปึ๊บ นี่ครับดูจอนะครับ สังเกตต้นเสาเป็นภาพซ้อนเลยครับ ถ้าเราสวมแว่นตาเข้าไปปุ๊บ ภาพซ้อนหายไปทันทีนะครับ เป็นภาพสามมิติที่ลอยออกมาปะทะกับหน้าเราเลยนะครับ ดูได้บรรยากาศสมจริงเหมือน อ่าอยู่ในเหตุการณ์จริงนะครับ เวลานกบินมาสู่ปะทะหน้าเราเนี่ย มันก็จะลอยออกมาเหมือนนกบินมาชนหน้าเราเลยนะครับ คุณผู้ชมครับนี่ภาพซ้อนสามมิติอ่าผมจะปิดแล้วกันนะครับ ปิดสามมิติ อ่าเมื่อเรากดเข้าไปมันก็ สาม ดี off นะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า สาม ดี off แล้วก็เป็นภาพ ธรรมดานะครับ คุณผู้ชมครับ มันก็เป็นภาพธรรมดาแบบนี้แหละครับ คุณผู้ชมนี่ครับ สำหรับเจ้าเครื่องเล่น Blu-ray Disc สาม ดี ตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ